สวัสดีค่ะ มาถึงคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องชนิดของประโยคกันค่ะ ประโยคมี สาม ชนิดนะคะ มีประโยคสามัญ ประโยครวม ประโยคซ้อน อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสื่อกันค่ะ นี่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมีเนื้อหาข้างใน ซึ่งคุณครูสิ่งสำคัญในการสอนอ่านสอนเขียนคือคุณครูต้องแม่นเนื้อหานะคะ ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะนี่ เดี๋ยวข้างในจะเป็นแบบนี้ แต่ขั้นตอนการทำสิ่งนี้ให้มันน่าสนใจ และเข้าไปอยู่ในสมุดของเด็ก ในงานของเด็กๆ ในความประทับใจของเด็กๆ คือสิ่งนี้เรามาทำกันค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ คล้ายกับสิ่งที่เราไปทำแล้วค่ะ นี่นะคะ เตรียมกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะคะ เอ สี่ ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นจัตุรัสค่ะทำแบบนี้นะคะ ตัดออก นี่ ตัดแล้วใช่ไหมคะ ได้จัตุรัสแล้ว เราก็พับลงมาค่ะ เราพับแค่ต้องการรอยเฉยๆค่ะ อีกด้านแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ นี่คือด้านที่เราพับไว้แล้วนะคะ เราก็เฉียงมาแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจับด้านนี้หุบเข้าข้างในค่ะ สองด้านเลยค่ะ แล้วด้านในนี้ที่เปิดออกมา เราก็ให้เด็กๆใส่เนื้อหาไปเลยนะคะ แต่ในที่นี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องชนิดของประโยคนะคะ ประโยคสามัญ ประโยครวม ประโยคซ้อน ซึ่งอยู่ในตัวชี้วัดของป สี่ ป ห้า ป หก ที่เด็กๆต้องเรียนอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ได้สิ่งนี้แล้วได้แค่นี้มันธรรมดาไปค่ะ เสร็จแล้ว เราก็นำสิ่งนี้ไปติดในสมุดของเด็กๆเลยค่ะ ติดเลยนะคะอ่าทากาวติดค่ะ ได้ความรู้แล้วก็ต้องสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ทากาวติดไปแล้วติดแบบนี้นะคะ ติดแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราจะทำสิ่งนี้ให้เป็นอะไรดีคะ มาดูค่ะ มาดูค่ะ ครูเจี๊ยบก็จะเติม ดวงตาค่ะ นี่ เติมปากค่ะ เหมือนจะรู้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เติมสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็เติมอีกนิดนึงขออีกนิดนึงค่ะขออีกนิดนึง นี่ค่ะ เราก็จะได้สิ่งนี้แล้วใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคะพอเด็กๆเปิดมาข้างในก็มีความรู้และสมุดสมุดของเด็กๆก็สวยด้วยค่ะเห็นไหมคะน่าประทับใจเอ๊ะเราเรียนเรื่องประโยคทำอะไรนะอ๋อที่เราทำปลา นี่ประโยคสามัญประโยครวมประโยคซ้อนเด็กๆจะกลับมาดูได้ไม่รู้เบื่อเลยค่ะนี่เห็นไหมคะสวยงามค่ะทำได้ค่ะทำได้บ่อยๆแล้วก็ เทคนิคนะคะถ้าเราไม่ทำปลาเปลี่ยนเรื่องอื่นทำปลาเด็กๆก็โอ๊ยซ้ำไม่หลากหลายครูทำปลาอีกแล้วเหรอติดแบบนี้ค่ะต่อก้านลงมาค่ะเป็นดอกไม้เปิดแบบนี้ค่ะ ติดในสมุดได้อีกค่ะสมุดเด็กๆก็พอจบเทอมก็จะฟูๆค่ะเป็น Interactive Notebook เลยค่ะสวยงามสำหรับคลิปนี้สั้นๆแต่น่าประทับใจนะคะคุณครูเอาไปทำแล้วก็ไปสอนเด็กๆได้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ